สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยอีกแล้วค่ะ เบิ่งบรรยากาศ มาพร้อมแนวทาง แนวทางตัวเลข จากอาจารย์กระชายดำเนาะค่ะ จากอาจารย์กระชายดำเนาะ งวดที่แล้ว คลิปที่แล้ว ผู้ใดได้เบิ่งแน่ นี่เนาะค่ะ อาจารย์ส่งมาแล้วนะคะ ส่งมาแล้ว เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งค่ะ งวดที่แล้วของอาจารย์กระชายดำ งวดวันที่ 16 กรกฎาเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นให้มา 93 793 แต่ว่าเลข 9 มันกลับเป็นเลข 6 เนาะค่ะ งวดนี้ก็มาอีกแล้วเหมือนเดิม ให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีเป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางเพื่อไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อจ้ะ เพราะว่าใกล้มื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 26 เนาะค่ะ 26 แล้ว เดี๋ยวทางช่องจะเขียนตัวเลขลงให้เบิ่งเนาะค่ะ งวดที่แล้วของอาจารย์กระชายดำวิ่งบน 5 แต่จับคู่ อาจารย์เพิ่นจับคู่ มีจับคู่ 93 นำค่ะ แล้วก็ 0550 เนาะ แต่ว่า 93 มันก็ดันมากลับหัวเนาะค่ะ กลับหัว งวดนี้มีวิ่งบน วิ่งบนก็มี 9 อีกแล้วค่ะ วิ่งบนก็มี 9 อีกแล้ว นี่ เดี๋ยวทางช่องจะให้เบิ่งนะคะ ค่ะ ของเซียนกระชายดำเข้าแทบทุกงวดนะคะ เข้าแทบทุกงวดนะ ที่เซียนเพิ่นให้เอาแนวทางมาลงค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเซียนกระชายดำค่ะ ที่ไม่รอช้าปล่อยมาแล้ว ปล่อยตัวเลขแนวทางมาแล้วนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพร้อมเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามันจะเข้าตัวใดเนาะค่ะ เพราะว่าอาจารย์เอามาให้ลง ให้ทางช่องลงก็เพื่อให้ไว้เป็นแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้ไปจับซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นนะคะ ตัวเลขของเซียนกะถือว่าหลายโต ก็เลือกเอานะคะ เลือกเอา เลือกตัวที่ชอบตัวที่ใช่ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านค่ะ รัฐบาลไทยหรือขนมไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้ ของเซียนเพิ่นก็จะมีวิ่งบน 9 รอง 0 นะคะ งวดนี้เนาะ วิ่งบน 9 รอง 0 ก็จะมีวิ่งล่าง 9 รอง 4 เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ารอบนี้ของเซียนเพิ่นจะมีรองมาให้นำจ้ะ เพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้ลงนะคะ แต่ว่ามันเข้า 9 ค่ะ รอง 9 งวดที่แล้วนะ งวดนี้มีตัวเด่น ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองมาให้นำค่ะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเข้าตัวรองก็มีค่ะ เข้าตัวรอง ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะเอาตัวเลขลงให้เบิ่งค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะของอาจารย์กระชายดำค่ะ ตัวเลขมีบ่กี่คู่ งวดที่แล้วเกือบเข้าสามตัว งวดที่แล้ว งวดนี้ตามต่อสามตัวเด้อจ้ะ งวดนี้ตามต่อเด้อ เลขสามตัว ลองดู มีตัวเลขถูกใจก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ของอาจารย์กระชายดำก็เข้าเกือบทุกงวด แต่มันสิ ถ้าเป็น 6 ถ้าเป็น 9 มันจะกลับหัวเป็น 6 นะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ จะกลับหัวอยู่ตลอดเลย ถ้าเป็นเลขของอาจารย์แทบทุกคนนะคะ ถ้า 6 มา 6 กับ 9 อย่าลืมมันเป็นตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อย่าลืมเด้อค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ให้กลับหัวด้วย ให้กลับหัวด้วยนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลย แฟบ นี่ ตัวเลขงวดวันที่ 16 แม่น โทษทีค่ะ วันที่ 1 กรกฎา 67 วิ่งบน 9 รอง 0 จับคู่สามตัวเน้น 409 รอง 653 แล้วก็มีชุดกัน 693 และ 493 จับคู่สองตัว 90 53 93 วิ่งล่าง 9 รอง 4 จับคู่ 49 09 เน้นสองคู่ 49 09 ล่างนะ งวดนี้มีตกกันพร้อมเด้อค่ะ สามตัวมีกันให้ด้วย ชุดสามตัว ถืกใจบ่คะ ถ้าถืกใจแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย เป็นจั่งใดคะ ตัวเลขถืกใจบ่ ตรงกับใจบ่ที่คิดไว้เนาะค่ะ เบิ่งแล้วตัวเลขจะบ่หลายโตค่ะ แต่อาจารย์เพิ่นกันมาให้ซื่อๆ เนาะค่ะ กันตัวเลข เพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้กันมันออกเนาะค่ะ อย่าลืมว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อย่าลืมกลับหัวเด้อค่ะ เผื่อมันมาอีกเนาะ 409 รอง 63 กัน 693 493 จับคู่สองตัว 90 53 93 วิ่งล่าง 9 กับ 9 รอง 4 จับคู่ 49 09 ค่ะ ตัวเลขของเซียน ของอาจารย์กระชายดำก็มีแค่นี้ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ฟ้าวไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เด้อค่ะ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์กระชายดำค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาลงกับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องเด้อจ้า คลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกิ้งๆ ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ